มื้อนี้ครับผมกบสายป่าได้ยืนอยู่ที่พื้นที่ บ้านแดงครับหมู่ที่ 8ตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับมี FC ท่านหนึ่งครับบอกว่า รอบก่อนที่ผมมานั้นเพิ่นเห็นรายละเอียดบ่ชัดครับมื้อนี้ครับผมก็เลยจะมาซูมรายละเอียด ให้ FC เบิ่งกันแบบชัดๆแบบจ๋าๆเลยครับว่าความเก่าความโบราณของสถานที่แห่งนี้ จะมีความเก่าความสวยงามส่ำใดครับ คือใบเสมาที่พี่น้องเห็นอยู่ทั้งเบิดนี่ตั้งอยู่นี่ แต่เก่านี่เพิ่นล่มอยู่นะครับเพิ่นนอนอยู่แต่จะมีแค่เพียงต้นเดียวครับนี่คือต้นนี้ครับคือต้นนี้ครับที่เพิ่นตั้งอยู่ครับ นี่ต้นนี้ตั้งอยู่แต่ต้นอื่นๆนี่เพิ่นจะล่มนอนฝังดินเบิดเลยครับผม มาดูกันชัดๆจะๆครับผม ว่าความเก่าความแก่ความสวยงามครับ นี่ครับ ดูเลยนะครับ ชัดๆครับผม ดูกันแบบใกล้ๆครับเป็นหินทรายหินโบราณครับ ความสูงต้นนี้น่าจะอยู่ประมาณที่2 เมตรครับ อายุนี่บ่ต่ำกว่า 2,000 ปีครับคือ 1,000 ปีขึ้นนี่มีอยู่แล้วครับ นี่ครับ นี่คือศิลปะสมัยโบราณโดยที่สร้างสมัยโบราณเพิ่นจะใส่ซิวใส่ขวนใส่ค้อนครับตอกสกัดเข้าไปครับ ไม่มีเครื่องมืออันทันสมัยครับนี่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเฮ็ดครับ ก็จะมีร่องรอยของปลายซิวนะครับนี่ครับเป็นปลายซิวจิกเข้าไปครับ แล้วทางกรมศิลป์เพิ่นก็ได้ มาบูรณะโดยการที่ใส่แปรง อ่อนๆครับ ปัดขี้ดินออกครับให้เหลือกับทรายครับซึ่งเป็นแท่งใบเสมาโบราณครับ ความสมบูรณ์ก็บอกว่า 100% ได้ครับนี่คือความงามความสมบูรณ์ของเพิ่นครับ ทั้งหมดมี24ใบครับพี่น้องครับ แต่ละใบ จะแกะสลักรูปภาพที่บ่เหมือนกันครับ นี่ครับผม คืออันนี้ เบิ่งความเก่าความแก่เพิ่นครับเพราะว่า หน้าตาของรูปปั้นจะบ่ยั่งแล้วเพราะว่า ถูกกัดกร่อนครับเพราะว่าฝังอยู่ใต้ดินก็เป็นเวลา น่าจะหลายหลายร้อยปีครับ กว่าจะมีคนมาค้นพบและก็ขุดขึ้นมา หวังว่า พี่น้องคงจะ เห็นชัดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือแดด ร้อนขนาดครับ กลางเดือนเมษาครับ แดดนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าเที่ยวก่อนผมมาผมมัวแต่ตื่นเต้นครับพี่น้องครับ ก็เลย ถ่ายแบบ ให้พี่น้องเบิ่งได้บ่ชัดครับแต่ว่ามื้อนี้ตามคำเรียกร้องครับเอาแบบชัดๆเอาแบบจะๆให้พี่น้องเห็นกันเลยครับว่า ความสวยงามความเก่า ความโบราณครับ นี่ครับผม สวยงามครับพี่น้องครับสวยงามครับอันนี้ยังเห็นจมูกเห็นปากเพื่อนอยู่เลยครับเนี่ยครับ นี่ครับจะเห็นปากเห็นจมูกอยู่นะครับ ดูกันใกล้ๆครับดูใกล้ๆดูชัดๆดูจะๆครับพี่น้องครับ นี่คือใบเสมาโบราณ บ้านแดงครับ ตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ อยากให้พี่น้อง เขามาเยี่ยมชมและมาสัมผัสด้วยตาด้วยมือของพี่น้องเองครับ และพี่น้องจะหูว่าความงาม ความศักดิ์สิทธิ์ครับ ยังคงมีอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้แห่งเก่าคักครับนี่ ทั้งเบิดเพิ่นจะเลี้ยงกันไว้ เป็นแถวครับแถวละ3ต้นหรือว่าแถวละ3ใบครับ เพราะว่าแถวนี้ครับ จะเป็น ในโขงเขตบริเวณนี้ใบเสมานี่จะเยอะมากครับยังมีอีกหลายวัด อีกหลายสถานที่ที่เฮาบ่ทันได้ไปครับ แต่ที่แน่ๆคือ ที่ผ่านมาน่ะคือบ้านหนองกาลืมครับและต่อมาอีกก็จะเป็นหม่องนี้ครับนี่คือ โบราณสถานบ้านแดงครับ แต่ว่าอยู่ที่หม่องนี้นี่จะมีทั้งหมด24ใบครับ นี่อันนี้ก็คือต้นนี้ก็คือแบบห้อย ชำรุดครับห้อยหักห้อยเสาะก่อนนะครับ คือพื้นที่แต่เก่าตรงนี้นะครับ เพิ่นบ่ได้เป็นหลุมแบบนี้นะครับนี่ก็คือพื้นดินเก่านะครับอันนี้คือพื้นดินเก่าจะเสมอแบบนี้ครับแต่ว่าทางกรมศิลป์เพิ่นได้มาขุดลงครับเพื่อค้นหา ฐานเก่าของเพิ่นครับและนี่ก็คือตรงนี้เลยครับใบนี้ครับใบนี้คือต้นเก่าฐานเก่าเลยครับที่ฝังดินอยู่ตั้งอยู่ครับมีแค่ต้นเดียวเท่านั้นที่ตั้งอยู่ที่เหลือ ฝังดินแล้วก็จมอยู่ในขี้ดินครับ แล้วที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงกลางนี่เพิ่นบอกว่านี่คือสะดือสิมหรือว่าสะดือพระอุโบสถครับ เป็นความเชื่อของผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่ามาจังซั่นครับ ครับเพิ่น จะจงทั้งกลางไว้จังซี่นะครับว่าเป็นสะดือครับสะดือสิม เพราะฉะนั้นแล้ว ก็มี FC หลายๆท่านนะครับ ที่เพิ่นฮู้จัก เพิ่นบอกว่าถ้าสถานที่ตรงไหนที่มีใบเสมา คือให้มั่นใจได้ 100% เลยว่า ตรงนี้คือวัดครับ ถ้ามีใบเสมาเพิ่นบอกว่าจะต้องเป็นวัดอย่างแน่นอนครับ เพราะว่า ถ้าเป็นสถานที่อื่น มันจะไม่มีใบเสมาFC เพิ่นวางซะเนาะอันนี้ผมก็บอกตามที่ FC เพิ่นว่าครับผมเพราะว่าผมก็บ่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับโบราณสถาน ก็เลยต้องฟังความ FC เพิ่นไว้ก่อนนะครับเพราะว่า FC เพิ่นอาจจะมีความรู้กว่าเฮาครับ นี่ครับ อันนี้รูปนี้เหมือนพระฤาษีมากเลยครับนี่เพราะว่ามีหมวกมีหัวจุกคือจังพระฤาษีครับ แต่ว่าหน้าตาเพิ่นหลุดออกเบิดแล้วนะครับ เพราะว่า คิดเบิ่งว่าบ่ฮู้ว่ากี่พันปีครับ เนี่ยสันนิษฐานเลยว่า น่าจะมีอายุพันปีขึ้นครับ สมัยตะกี้ เพิ่นกะที่ล่มฝังอยู่ในขี้ดิน พี่น้องเพิ่นที่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะเพิ่นอาจจะเอารถไถมาไถถือกับเป็นไปได้เด้อครับนี่ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ แต่เก่าหม่องนี้จะเป็นป่าไผ่ครับ เป็นป่าไผ่เป็นสวนเขาเจ้าเฮ็ด ให้อ้อยให้มันครับ ที่หักอยู่นั่นก็น่าจะเกิดจากร่องรอยของ การถูกผานรถไถได้หรือว่าถูกบักโจกซับเนี่ยก็เป็นไปได้เด้อครับนี่เนาะ ภาพที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือต้นนี้ครับ ต้นนี้ นี่ครับ นี่คือสภาพที่แบบสมบูรณ์ครับ เห็นตาเห็นจมูกเพิ่นครับ แล้วก็ อีกหนึ่งต้นครับ แล้วก็อีกนั่นอีกหนึ่งต้นครับ ที่ยังคง เด่นชัดนะครับ สวยงามครับ ส่วนภาพอื่นก็ล่างๆครับ เห็นพอล่างๆ บางต้นก็ไม่เห็นเลยก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ชัดครับ ตัวนั้นไม่มีครับ เพราะว่าหลุดออกเบิดแล้วครับ ไม่มีตัวนี้ก็มีครับ แต่ว่าเห็นล่างๆครับ นี่ครับ เห็นแบบล่างๆ นี่ครับ ตัวนี้เห็นล่างๆครับ แล้วก็ ตัวนั้นเห็นแต่มาครับ เพราะว่ารูปปั้นหลุดออกไปแล้วเห็นแต่มา นี่ครับ จังไหนก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับ ถ้า FC ท่านใดที่สนใจอยากจะมาเบิ่งครับผม บ้านแดงครับ หมู่ที่ 8 ตำบล จำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ มาเยี่ยมชมเด้อพี่น้องเด้อครับ รับรองว่า พี่น้องจะ ตื่นตาตื่นใจครับกับ วัตถุโบราณเหล่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมกบสายป่า ลาพี่ลาน้องไปสักก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดี